สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Lifestyle by Supawadee นะคะ วันนี้ปูเป้จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งค่ะ เมื่อวานเนี่ยปูเป้ไปช้อปปิ้งนะคะ ไปตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็กลับมาอีกทีคือห้างปิด <laughs> แต่แน่นอนว่าไม่ได้ของตัวเองเพราะว่าเคยพูดไปเมื่อคลิปก่อนนะคะว่า จะไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้วในปีนี้เนาะจะเอาเสื้อผ้าของปีที่แล้วที่แบบว่าช็อปกระหน่ำมากเอามาใส่ให้มันครบทุกตัวนะคะในซัมเมอร์นี้ เมื่อวานที่ปูเป้ไปก็ไปช็อปให้คุณแฟนแล้วก็คุณลูก แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ว่าเมื่อวานไม่ได้ช็อปอะไรให้ตัวเอง แต่มันไม่มีเสื้อผ้านะคะมันเป็นแบบเครื่องประดับที่จำเป็นแล้วก็ใช้อยู่ประจำอยู่แล้ว เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ แต่ถุงแรกเดี๋ยวเรามาดูของลูกก่อนเนาะเมื่อวานเนี่ยตั้งใจที่จะไปซื้อเอ่อกางเกงขาสั้นให้ลูกเพราะมันเข้าหน้าร้อนแล้วไงทุกคนก็อยากจะให้ลูกใส่แบบขาสั้นเวลาออกไปข้างนอกนะคะ เขาจะได้สบายตัวแล้วก็แบบไม่ร้อนมากจนเกินไปเนาะ ของลูกเนี่ยจะได้ที่แบรนด์ซาร่าทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคนค่อนข้างเยอะแล้วปูเป้ก็ตั้งใจแค่จะไปแค่ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็แบรนด์ซาร่าเท่านั้นเพราะว่าเพื่อประหยัดเวลาเนาะแต่ก็กินเวลาไปถึงสองทุ่มเลยแล้วเพราะว่าแอบไปเข้าร้านแมงโก้มาด้วยไปเดินดูแต่เล็กแต่แต่ตามตามภาษาผู้หญิง แต่ว่าก็หักห้ามใจได้ไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้คือความโชคดีนิดนึงกว่าจะหักห้ามใจตัวเองได้นี่คือแบบว่า อืม ต้องแบบเก่งจริงๆนะเมื่อวาน แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ตามอะไรมาเลยคือโชคดีมากนะคะ ตังในกระเป๋ายังอยู่ครบนะ โอเค เดี๋ยวมาดูของลูกนี่ค่ะสั้นนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาหกออโรนะคะปูเป้จะไม่พูดเศษมันเนาะปูเป้จะพูดเป็นราคาเลขกลมๆไปนะคะ ตัวที่สองนี่ตัวนี้ปูเป้ปลื้มมากค่ะ เหมือนเขาได้ inspiration มาจาก แบรนด์ Balenciaga นะคะ หรือบาลองนั่นเองนะคะนี่ แต่มันไม่ได้เขียนว่าบาลองนะทุกคนมันเขียนว่านิวยอร์กค่ะ <laughs> นี่ค่ะน่ารักค่ะตัวเนี้ย ตัวที่สามเป็นเกงขายาวค่ะ แต่ว่าปูเป้เห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นผ้ายืดๆแบบนี้มันน่าจะใส่สบายเนาะคุมแขนคุมขาให้ลูกบ้างนะคะ ไม่ใช่ออกว่าออกข้างนอกแล้วแบบสั้นตลอด เพราะว่าลูกเนี่ยเป็นผิวแบบเหมือนปูเป้เขาจะดำง่ายมากเลย พ่อเขาชอบแซวว่าเออพาลูกไปตากแดดหนึ่งวันนี้แบบผิวคล้ำมาเลยนะ <laughs> เป็นเด็กคล้ำง่ายค่ะ ส่วนด้านหน้ามันก็จะเป็นผ้าเหมือนกึ่งกึ่งผ้าด้ายดิบหรือผ้าฝ้ายปูเป้ไม่แน่ใจอะทุกคน มันก็จะบางๆอะ เหมาะปูเป้ว่าเหมาะกับหน้าร้อนนะคะ ตัวที่สี่นะคะปูเป้ซื้อเป็นเสื้อยืด ความจริงเมื่อวานเสื้อยืดถูกใจหลายตัวนะ แต่ว่าเมื่อวันก่อนคุณย่าโทรมาบอกว่าคุณย่าไปซื้อเสื้อให้หลานนะคะ เยอะเลยแล้วก็อยากให้ไปเอาวันอาทิตย์นี้นะคะปูเป้ก็เลยเมื่อวานก็เลยไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อเสื้อยืดเนาะก็ซื้อแต่กางเกงเนาะอุ้ยเมื่อกี้ลืมบอกราคาไปใช่ไหมทุกคน ตัวนี้อยู่ที่สิบเอ็ดยูโรนะคะ แขนขายาว ส่วนเสื้ออยู่ที่แปดยูโรนะคะนี่ เป็นรูปมะพร้าวต้นมะพร้าวแล้วก็ลิงหรือเปล่าลิงผสมอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน แต่มันน่ารักดีอะมันสีแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะปูเป้ชอบนะ ต่อไปเรามาดูถุงของคุณแฟนนะคะ คุณแฟนก็ได้มาหลายตัว คุณแฟนเนี่ยทำงานแบบ ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ไม่มีเวลาช้อปปิ้งเลยเห็นเขาใส่แต่เสื้อผ้าเดิมๆนะคะแล้วก็กางเกงขาสั้นของเขาเนี่ยก็ซื้อที่เมืองไทย ต้องหลายปีมาแล้วอะค่ะแล้วก็แบบมันก็เก่าแล้วเนาะก็เลยอยากจะไปดูให้เขาใหม่ พอดีไปที่ เอส แอนด์ เอ็ม นะคะก็ไปเจอกางเกงยีนน่ารักอะทุกคน แฟนปูเป้เขาชอบใส่กางเกงยีนแบบนี้แล้วเขาก็พับขานิดนึงเก๋ๆนะ ปูเป้เห็นปูเป้ก็เลยเอามาให้เขาตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าที่เขามีคือมันเก่าแล้วตัวนี้ราคาเต็มๆของเขาอยู่ที่ยี่สิบห้ายูโรนะคะแล้วก็ลดแล้วเหลือสิบสามยูโรเท่านั้นก็คือน่าซื้อค่ะผ้าก็ยืดนิดหนึ่งนะคะใส่ใส่น่าจะสบายนะ พอให้แฟนดูแฟนก็ถูกใจนะคะเขาก็ชอบนะ ต่อไปมาดูที่หมวดที่ซาร่าอันนี้ไปได้ที่ซาร่านะทุกคน เป็นกางเกงคือแฟนปูเป้เนี่ยเขาจะใส่กางเกงขาสั้นของเขามันก็จะมีผ้าแล้วก็ผ้ายีนคือมันไม่มีผ้าที่เป็นแบบผ้าวอร์มอ่ะ ปูเป้ก็เลยคิดว่าเออน่าจะหาให้เขาสักตัวหนึ่งนะคะอันนี้มันสามารถใส่แบบออกไปข้างนอกแบบลำลองลำลองได้เหมือนแบบ ไปชิลๆอยู่ที่ร้านแมคโดนัลล์คือครอบครัวปูเป้เนี่ยชอบทานแมคโดนัลล์มากนะคะแล้วก็ไปบางทีเราก็จะไปซื้อเสร็จแล้วก็จอดรถอยู่ที่ข้างแมคโดนัลล์แล้วก็ยืนกินเนาะคิดว่ากางเกงแบบเนี้ยน่าจะลำลองพอออกไปข้างนอกได้ไม่น่าเกลียดเกินไปนะก็เลยดูมาให้เขาตัวหนึ่งเขาก็ชอบนะคะแฟนบอกว่าโอเคชอบนี่คือที่ เอส แอนด์ เอ็ม เนี่ยที่ปูเป้ไปดูก็มีกางเกงทรงประมาณนี้นะคะช่วงนี้เขาจะออกมาแบบคอลเลกชันคล้ายๆกันเนาะทุกคน ก็ไปดูแล้วไม่ถูกใจนะคะรู้สึกว่า ผ้าของเขาไม่ค่อยดีเท่าของซาร่านะของซาร่าเขาจะดีกว่านะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคายี่สิบยูโรนะคะก็ถือว่าเป็นราคากลางๆเนาะไม่แพงมากสำหรับกางเกงทรงประมาณนี้ผ้าประมาณนี้เนาะ แล้วปูเป้ก็เอาเสื้อสีขาวมาให้เขาใส่คู่กันนะคะแฟนก็ชอบนะคะแฟนบอกว่าเสื้อสวยดีเป็นเสื้อสีขาวธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามีลูกเล่นที่กระเป๋านะ ที่กระเป๋าแล้วก็ตรงชายเสื้อของเขาก็จะมีแบบ แอบไม่เท่ากันแบบนี้ค่ะ หลังยาวหน้าสั้นแล้วก็มีแฉกตรงนี้คือก็น่ารักดีนะคะ การตัดเย็บค่อนข้างดีค่ะชอบค่ะเหมาะสมกับราคายี่สิบยูโรนะคะปูเป้ปูเป้ว่าเออพอซื้อน่าซื้อราคาแบบกลางๆเนาะ ตัวสุดท้ายที่ซื้อให้แฟนนะคะเป็นเสื้อยืดธรรมดาที่ราคาแบบถูกๆเลยก็คือสิบสามยูโรนะคะอันนี้เอามาให้เขาใส่คู่กับกางเกงตัวนี้ค่ะเนี่ย มันไม่ได้สีขาวมากแล้วก็ เอ่อยังไงอะมันเหมาะกับ สีดำอะปูเป้มองว่ามันเหมาะกับสีดำแบบเนี้ยดำซีดๆอย่างเงี้ย ด้านหลังของเขาก็จะทำเป็นลูกเล่นแบบเนี้ยปูเป้ก็ชอบเนี่ย เย็บแบบเขาเรียกอะไรนะ เย็บเก็บอะไรอะเก็บหลังให้เหรอ ไม่ใช่สิ ไม่รู้นะ ภาษาการภาษาการเย็บผ้าคือไม่รู้นะคะ แต่มันน่ารักดีนะปูเป้ชอบนะ ใส่แล้วมันดูแมนๆดีชอบค่ะ ความจริงแฟนปูเป้เขาชอบเสื้อผ้าที่มันเป็นแบบ คอวีนะทุกคนแต่ปูเป้ไม่ชอบปูเป้รู้สึกว่าเวลาแฟนใส่คอวีมันหวานไปอะเออไม่ชอบอะ ก็เลยพยายามซื้อที่เป็นคอกลมให้เขาเขาก็ไม่ได้ชอบคอกลมมากนะคะ แต่เมื่อวานก็ดูคอวีอยู่แต่ว่ามันกว้างๆก็เลยไม่ได้เอามาเนาะคอมันกว้างไป มันวีกว้างไปอะอุ้ย คือมันทำคอวีกว้างไปก็เลยไม่ชอบก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ ตัวนี้บอกราคาไปยังทุกคนสิบสามยูโรนะ นี่ สวยๆเลยข้างล่างก็เขาก็ สไตล์เหมือนตัวสีขาวอะค่ะ หลังยาวหน้าสั้นแล้วก็มีแฉกให้นะ อ่า ของแฟนก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนที่แฟนใส่นะจะแอบถ่ายรูปมาให้ดูนะทุกคน เพราะว่าแฟนถ้าเกิดว่าถ่ายหน้าถ่ายอะไรเขาเขาก็ไม่ค่อยชอบเนาะ เดี๋ยวจะแอบถ่ายข้างหลังข้างหลังไกลๆมาให้ดูแล้วกัน ต่อไปของบุฟเป้เอา ของบุฟเป้นะคะ เอาไปไหนแล้วอะของบุฟเป้เป็นเครื่องประดับค่ะ ทุกคนได้มาจากร้านนี้เลยที่บุฟเป้แบบชอบ ชอบเครื่องประดับของเขาอยู่แล้วนะคะ วันนี้ไปก็รู้สึกว่าของเขาค่อนข้างเยอะแต่มันไม่ค่อยมีลดเนาะปกติของเขาจะลดเยอะอยู่ แล้วก็แบบซื้อมาในราคาที่ถูกๆแล้วแบบคุ้มค่าแล้วก็ใช้ได้นานด้วย พวกทองพวกอะไรที่มันเป็นทองเคลือบของเขาอะมันไม่ค่อยลอกนะทุกคนเอามาใส่ก็น่ารักแบบ สวยๆดีนะ แต่ปูเป้ได้มาชิ้นเดียวนะคะ เมื่อวานก็คือเป็นแบบเอ่อต่างหูติดหูเป็นมุกนะคะ ซึ่งเป็นต่างหู basic สำหรับชีวิตปูเป้นะตอนนี้ต้องบอกเลยนะเป็น basic สำหรับชีวิตปูเป้เลยนะ เพราะว่าซื้อบ่อยมาก หายบ่อยด้วย <laughs> ที่ซื้อบ่อยไม่ใช่อะไรมันหายบ่อยนะคะ มีอันนึงที่แพงมากนะ เดี๋ยวปูเป้จะแกะใส่เลยเพราะปูเป้ไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนดูเลย คือมันมีอยู่คู่หนึ่งที่ปูเป้ซื้อ แฟนซื้อให้แล้วมันแพงนะคะร้อยยูโรอ่ะ อันนั้นนะปูเป้ทำหายไปข้างหนึ่งปูเป้ก็รู้สึกเสียดายเนาะ แล้วก็เลยคิดว่าไม่ต้องซื้อแพงแล้วล่ะ ซื้อแบบถูกๆแบบเนี้ย อันนี้ราคาอยู่ที่สิบสามยูโรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใส่ไม่คันด้วย มันก็จะมีเป็นแบบ ฐานเงินฐานทอง ฐานทองเขาก็ไม่ลอก ฐานเงินเขาก็ไม่ลอก คือเขาทำดีอะทุกคน ใครที่แบบว่า เคยใช้แบรนด์นี้ก็น่าจะรู้นะคะ ว่ามันทำดี เดี๋ยวเป้จะให้ดูตรงนี้ อ่ะมันไม่เห็นอะเดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นไหม เป็นสีทองนะคะ ฐานเป็นสีทองนะ เดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนดูเลยนะคะ อ้าว ใส่ไปแล้วหนึ่ง ชอบอะรู้สึกว่าตัวเองใส่ต่างหูมุกแล้วมันแบบ มันหวานหวานอะเออ มันดูลุคหวานๆแล้วมันก็ เข้ากับเสื้อผ้าพวกสีขาวๆที่ปูเป้ชอบเสื้อผ้าสีขาวสีครีมอะไรเงี้ยมันเข้ากันดีนะคะ ก็เลยชอบมันนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงก็จะเป็นแบบนี้หูใหญ่นิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยมันน่ารักอะ แล้วราคามันไม่ได้แพงอะทุกคนราคามันถูกมากสิบสามยูโรอะ คือถ้าหายก็ เออก็ช่วยใส่ให้ได้นานๆแล้วค่อยหายก็ได้นะคือ ใส่มันคุ้มก่อนแล้วค่อยหายก็ว่ากันอีกทีเนาะไม่ค่อยเสียดายอย่างนั้นนะนะ เนี่ย ใครที่ชอบนะทุกคนไปซื้อได้ที่ร้านนี้เขามีขายตลอดค่ะเพราะว่ามันเป็นของแบบเบสิกของร้านเขาเลยมีเป็นเพชรเป็นอะไรก็คือแล้วแต่เราชอบเลยนะแล้วก็ไปเลือกซื้อได้แต่ปูเป้ซื้อกับเขามาหลายคู่มากนะถ้ามันไม่หายก็ไม่ได้ซื้อของเขาบ่อยเนาะเพราะมันก็ถือว่าเป็นต่างหูที่ค่อนข้างทนนะแบรนด์นี้นะคะ ซิก แล้วก็ที่ได้มาก็เป็นมุกเหมือนกันความจริงเมื่อวานอาจจะซื้อต่างหูสามคู่แต่ว่าคิดไปเออ สองคู่ก็พอแล้วแหมจะใส่อะไรเยอะแยะนะคะมันก็คล้ายๆกันเป็นแบบมุกๆนะ อันนี้ปูเป้ได้มาถูกนะคะได้มาสี่ยูโรปกติเขาขายอยู่ที่เจ็ดยูโรนะที่ เอส แอนด์ เอ็ม นะคะเนี่ย สวย ลองใส่แล้วเมื่อวานก็คือโอเค ผ่านนะคะเอ่มเหลืออีกหนึ่งชิ้นค่ะเดี๋ยวปูเป้หาก่อน เป็นกระเป๋าที่ปูเป้สั่งออนไลน์มานะคะ เป็นลองลองแชมป์อีกเหมือนเดิมทุกคนลองชมเหมือนเดิมนะ <laughs> สีน้ำเงินเขาขายอยู่สิบออยเห็นมันถูกก็เลยช็อปมาเพิ่มนะคะในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์เดิมที่ปูเป้เคยช็อปบ่อยๆนั่นแหละก็คือ Vinted เว็บไซต์ Vinted นะอันนี้ก็คือแบบจะเอาไปให้คุณแม่คุณแม่เขาก็ชอบของวินเทจเหมือนกันเขาไม่ชอบซื้อของแพงนะคะเขาก็เลยบอกให้ปูเป้หาให้เขาสักใบหนึ่งแล้วก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเห็นเขาลงขายอยู่นะคะเป็นสีน้ำเงินที่แม่ชอบก็เลยซื้อให้แม่นะคะค่อนข้างใหม่เหมือนไม่ได้ใช้เลยอ่ะทุกคน ใหม่มากเดี๋ยวจะให้ดูซิปนะคะ นี่เดี๋ยวจะส่งไปให้เขาที่เมืองไทยนะคะดูซิปดูความซิปค่ะทอง คือใหม่มากทุกคนเหมือนไม่ได้ใช้อ่ะ อันนี้ก็จะให้คุณแม่นะคะของขวัญเนื่องใน คุณแม่ให้ budget มา ในการ ซื้อจักรยานให้ลูกชายนะคะ ซึ่งซื้อ คุณแม่ให้มาเอ่อเป็นตัวเลขแบบกลมๆเดี๋ยวนะ อ่าฮะประมาณนี้นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้างหน้าเป็นเลขสามนั่นแหละค่ะแล้วก็ตอบแทนคุณแม่ด้วย กระเป๋าราคาสามร้อยกว่าบาทโอเคคุ้มโอเค number one number one <laughs> คุ้มแล้วนะคะ นี่ค่ะตั้งใจซื้อให้แม่เพราะแม่เขาชอบครั้งที่แล้วก็คือซื้อให้แม่เป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีดำจำไม่ได้นะ แม่เขาบอกว่ามันขาดเขาอยากได้ใหม่ก็เลยเขาเลือกเป็นสีน้ำเงินก็พยายามเฝ้ารอดูตามเว็บไซต์นะว่าเออจะมีคนเอาสีน้ำเงินมาขายไหมเราก็มีนะคะเราก็สอยมาให้แม่ สวยน่ารักค่ะหมดแล้วค่ะทุกคนสำหรับการเปิดถุงช้อปปิ้งในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินในการชม ถุงช้อปปิ้งของปูเป้นะคะ ใครที่แบบว่าอยู่บ้านเหงาๆแล้วก็เหงามือนะคะ สามารถไปตามตามปูเป้ได้นะคะ ไปซาร่าไป เอช แอนด์ เอ็ม ได้นะ ใกล้ๆบ้านของใครก็ไปกันเลยนะคะ เพราะว่าของตอนนี้คือแบบว่าคอลเลกชันใหม่มาสวยๆเยอะมาก โดยเฉพาะของผู้หญิงนะ แต่ปูเป้ก็หักห้ามใจไม่ซื้อได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะได้มาชมกันเนาะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย